หนังคนละม้วนเมื่อใหม่ดาวิกาถูกแฉทอดทิ้งพ่อผู้จัดการฟาดอย่าทำกับคนที่เรียกว่าลูกมันน่าอายเอ๊ะเรื่องจะเป็นยังไง และจากประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ปล่อยอักษรย่อพูดถึงนางเอกทอดทิ้งพ่อแท้ๆซึ่งประเด็นดังกล่าวถูกโยงไปถึงนางเอกสาวซุปตาใหม่ดาวิกานั่นเองทอดทิ้งพ่อบังเกิดเกล้าที่ตอนนี้กำลังป่วยหนักชาวเน็ตได้รับข้อมูลดังกล่าวต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่เป็นวงกว้างเลยค่ะแต่ล่าสุดเนี่ยพี่เก้าผู้จัดการส่วนตัวของใหม่ดาวิกาเนี่ยได้ออกมาโพสต์ฟาดกลับถึงประเด็นร้อน เนื้อหาอย่างละเอียดว่าเก้าอยู่กับน้องมาปีนี้ก็น่าจะเกือบ 16-17 ปีแล้ว ตั้งแต่แรกที่รู้จักกับครอบครัวของน้องก็เห็นแค่แม่หมวย ก็คือคุณแม่ของใหม่ดาวิกานั่นเองและน้าแป๋วน้องสาวของแม่หมวย ซึ่งเป็นคุณน้าของใหม่ดาวิกานั่นเอง ตอนที่น้องอายุ 15 น้องยังต้องไปเรียนอยู่ ก็เห็นแค่คุณแม่เป็นคนไปรับส่งน้องที่โรงเรียนเคยนึกสงสัยอยู่ว่า เหมือนกันว่าคุณพ่อน้องไปไหนเลยถามกับน้อง และแม่ก็ได้ความว่าคุณพ่อได้ทิ้งเขาไป มีครอบครัวใหม่ตั้งแต่น้องใหม่อายุ 10 ขวบแล้ว ตั้งแต่นั้นมาคุณแม่ก็เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวมาตลอดนั่นเอง จนพอกระทั่งเริ่มมีชื่อเสียง ถึงได้พบกับคุณพ่อของน้อง น้องก็ส่งเสียคุณพ่อพร้อมกับซื้อบ้านซื้อรถรวมถึงพาคุณพ่อกลับไปประเทศที่เบลเยียมเพื่อรักษาตัวอยู่หลายครั้ง ยังไม่รวมกับเงินเดือนที่ส่งให้อีกทุกๆเดือน แปลกใจที่มีข่าวจากสำนักข่าวหนึ่ง บอกว่าน้องไม่เคยเลี้ยงดูคุณพ่อ มีคนแคปส่งมาให้ดูรู้สึกประหลาดใจมากๆ น่าเห็นใจน้องมากๆค่ะ สิ่งที่เกล้าไม่ชอบใจก็คือเห็นน้องใหม่ร้องไห้เหมือนกับลูกของเราโดนรังแก เรารักเขาเหมือนลูก หากจิตใจของคุณยังมีความเป็นคนมากพออย่าทำอย่างนี้กับคนที่เรียกว่าลูกเลยค่ะ มันน่าอาย เอาละงานนี้เป็นยังไงกันละเนี่ย เรียกว่าเป็นหนังคนละม้วนกันเลยทีเดียว และเมื่อย้อนกลับไปดูภาพเก่าๆของน้องใหม่ดาวิกาเนี่ยจะเห็นภาพของใหม่กับคุณพ่อที่เมืองไทยและบ้านที่เบลเยียมอีกด้วยค่ะยังไงงานนี้เดี๋ยวไว้ติดตามกันต่อไปนะคะ แล้วก็เพื่อนๆชาวเน็ตมีความคิดเห็นอย่างไรก็สามารถมาเมนใต้คอมเมนต์ได้เลยและอย่าลืมกดติดตาม Vsay ด้วยนะจ๊ะ